เผยแล้วจ้า สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง เข้าเก็บตัวฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลในกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ณ ประเทศกัมพูชา จำนวน ยี่สิบสี่ คน เรียกได้ว่าจัดเต็ม ส่วนมีใครบ้างติดตามรับชมได้เลยครับ รายชื่อนักตบลูกยางสาวมีดังนี้ หนึ่ง อัจฉราพรคงยศ สอง ชัชชุอรโมกศรี สาม พิมพิชยาก๊กรัมย์ สี่ ธนัชชาสุขสด ห้า ทัดดาวนึกแจ้ง หก หัตถยาบำรุงสุข เจ็ด ปิยนุชแป้นน้อย แปด พรพรรณเกิดปราชญ์ เก้า ดารินปิ่นสุวรรณ สิบ สุทัศตาเชื้อวุหลิม สิบเอ็ด กติกาแก้วพิน สิบสอง ณัฐธิมากุบแก้ว สิบสาม วริศลาศรีทาเลิศ สิบสี่ สุนิตาศรีบาน สิบห้า กาญจนาศรีสายแก้ว สิบหก จรัสพรบรรดาศักดิ์ สิบเจ็ด วัชริยานวลแจ่ม สิบแปด วิมลรัตนพันธ์ สิบเก้า ชิดพรกำลังมาก ยี่สิบ สุภัตราไพโรจน์ ยี่สิบเอ็ด ภัทราพรสิทธิศาสตร์ ยี่สิบสอง ณัฐพลสนิทกลาง ยี่สิบสาม สิริมามานกิจ และ ยี่สิบสี่ โสรยาบรมล่า โดยนักกีฬาทั้งหมดจะเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมที่อาคารที่พักนักกีฬา สองร้อย เตียงการกีฬาแห่งประเทศไทย วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา ทั้งนี้นักกีฬาที่ติดภารกิจแข่งขันรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลจะประกาศรายชื่อเรียกเก็บตัวฝึกซ้อมรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในลำดับต่อไป สำหรับกีฬาวอลเลย์บอลในมหกรรมกีฬาซีเกม สาวไทยคว้าเหรียญทองสมัยที่ สิบห้า และเป็นสมัยที่ สิบสาม ติดต่อกัน โดยล่าสุดการแข่งขันครั้งที่ สามสิบเอ็ด เอาชนะเจ้าภาพเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศไป สามต่อศูนย์ เซต ฝากเพื่อนๆ ร่วมกันกดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ